ค่ะ วันนี้มีเตือนภัยผู้ใช้ถนนแม่โจ้สายใหม่ ในพื้นที่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ หลังเกิดเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ชาวบ้าน และข่มขืนหญิงสาวในช่วงเวลากลางคืนค่ะ ทั้งที่บริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่ง ติดตามจากรายงานค่ะ
เพื่อนเนาะแล้วก็จะเข้าบ้านบ้านไม่กี่เมตรเนี่ยครับ
เดี๋ยวไปหาหมอก่อนเบื้องต้นวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะมารับ
นี่คือคลิปวิดีโอเหตุการณ์ชายคนหนึ่งอยู่ในสภาพร่างกายเต็มไปด้วยเลือดที่โพสต์ผ่านหน้าเฟซบุ๊กกู้ชีพกู้ภัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังอันตรายเส้นทางแม่โจ้สายใหม่บริเวณใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และโรงเรียนบ้านห้วยเกียงตำบลหนองหานอำเภอสันทรายเนื่องจากมีเหตุทำร้ายร่างกายชาวบ้านและชิงทรัพย์บ่อยครั้ง
เกิดเหตุก็ส่วนมากก็ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกชิงทรัพย์ครับ
ตอนนี้ชาวแม่โจ้เองเนี่ยเขาใช้ชีวิตกลางคืนยังไงบ้างครับ
ก็คงต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับถ้าตราบใดที่ คนร้ายยังลอยนวลนะครับ
จากคำบอกเล่าของผู้เสียหายทำให้ทราบว่าพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ก่อเหตุอย่างอุกอาจโดยได้ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าจนรถจักรยานยนต์ของเหยื่อล้มคว่ำจากนั้นได้ใช้มีดทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์หลบหนีไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในละแวกนี้เป็นอย่างมากเพราะเป็นภัยใกล้ตัวจึงขอให้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนมากขึ้น
อยากให้มีมีมีการป้องกันไงมีตำรวจมีสายตรวจ ออกพื้นที่อะไรแบบเนี้ย ดูแล เวลา เหตุการณ์บางบางครั้งมันก็น่ากลัวเนาะ
ขณะที่มาตรการการป้องกันเหตุร้ายในพื้นที่เบื้องต้นทางตำรวจแม่โจ้จะเร่งปรับแผนดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ล่อแหลมให้เข้มงวดมากขึ้นโดยการจัดรถยนต์และรถจักรยานยนต์สายตรวจออกลาดตระเวนเพราะจุดที่เกิดเหตุบ่อยครั้งเป็นพื้นที่เปลี่ยวซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุชายหนุ่มรายหนึ่งถูกรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสและที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือแฟนสาวที่มาด้วยถูกคนร้ายฉุดไปข่มขืนแต่คดียังไม่มีความคืบหน้า
ที่มีการข่มขืนมีอะไรกันที่เราจับไป ที่ที่ว่าเขาว่าปล่อยปล่อยผู้ต้องหาเนี่ยไม่มันไม่ไม่ใช่ผู้ต้องหาหรือว่าอันนี้เป็นต้องสงสัยแล้วก็เขาไม่ใช่คนกระทำความผิดอ่ะแต่ที่ปล่อยไปชาวบ้านเขาก็ไม่เข้าใจตรงนี้เนาะ เขาก็คิดว่าตำรวจปล่อยปล่อยความจริงไม่ใช่หรอก
อืมก็คือว่าตอนนี้เราหมายถึงว่ากรณีนี้เราก็ยังติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่ใช่ไหมครับ
ยัง ครับยังยังยังติดตามอยู่ทางสืบสวนแล้วก็ทางตำรวจแล้วก็ยังสืบสวนแล้วก็ติดตามอยู่แต่ยังยัง รอผลอยู่
อย่างไรก็ตามคนในพื้นที่ยอมรับว่าปัจจุบันสภาพบ้านเมืองในอำเภอสันทรายมีความเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตโดยเฉพาะถนนแม่โจ้สายใหม่ซึ่งมีประชากรแฝงและแรงงานต่างด้าวเข้าไปทำงานเป็นจำนวนมากและกลายเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุอาชญากรรมบ่อยครั้งซึ่งทางตำรวจแม่โจ้ได้ฝากเตือนประชาชนที่ต้องเดินทางในช่วงกลางคืนสามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่โดยแจ้งผ่านตำรวจประจำตู้ยามแม่โจ้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ สอง ศูนย์ สาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที